งั้นให้อาจารย์ไล่เรียงเลย อาจารย์บอกว่า ณ ปัจจุบันนะ อาจารย์ก็ทำการวิจัยด้วย แล้วก็อยู่ในแวดวงของบรรดาคุณหมอด้วยเพราะทำงานร่วมกัน ในขณะเดียวกันก็ได้เจอประชาชนเพราะไปเวทีเสวนาต่างๆ มันมีความเข้าใจผิดอ่ะ โอ้โห ถ้าไล่เรียงเป็นหัวข้อนี่เยอะมากๆเลยนะคะ อันนี้ใช่หรือเปล่า เขาบอกว่าถ้าเกิดคนเป็นโรคไตอ่ะ คือต้องกินเค็มอย่างเดียวแหละถึงจะเป็นโรคไต
ไม่ใช่ อันนั้นเป็นแค่หนึ่งส่วนนะคะ
ค่ะ
อย่างอื่นก็เป็นได้ เช่นดื่มน้ำน้อย ประกอบกับไปกินยาแก้ปวดนะคะ
อืม
ในคนวัยทำงานอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ไม่ได้เป็นโรคไตเป็นโรคอะไรเลย
ครับ
ดื่มน้ำน้อยกินยาแก้ปวด แล้วเขาก็อยากจะคุมอาหารเนาะเขาก็ไปกินไอตัวทดแทน
อือฮึ
ทดแทนความหวานอะ หญ้าหวาน
อ๋อ
หญ้า
อุ๊ย
อ่า
หวานเนี่ยกินนานๆเนี่ยมันจะมีฤทธิ์ขับปัสสาวะ แล้วยาแก้ปวดที่กินเนี่ยกินนานๆกินทีที่เราเจอนะ
อ๋อ ครับ
อาทิตย์นึงเขากินแค่สองสามครั้ง แล้วเขากินหญ้าหวานตลอดคุมน้ำตาลเนาะ
อืม
มันตีกัน
อ้าว เหรอครับ
ใช่มันตีกัน
มันมันตีกันยังไงครับมัน
ตีกันก็คือว่าพอขับปัสสาวะเยอะดื่มน้ำน้อยเลือดไปเลี้ยงที่ไตน้อย
ครับ อืม
ส่วนยาแก้ปวดก็ทำให้เลือดไปเลี้ยงที่ไตน้อยด้วย ก็เลยยิ่งเยอะ
อ๋อมัน
ยิ่งเลือดไปเลี้ยงที่ไตน้อยเยอะ เยอะเลย
เออ
อันไตก็ค่าไตลดลงนะคะ
เอ่อ เดี๋ยวนะคะ กินยาแก้ปวดอะค่ะ
อืม
มันต้องกินในปริมาณเยอะขนาดไหนที่จะนำไปสู่ภาวะโรคไต
ปริมาณปกติเนาะเขาไม่ได้กินเกินขนาดนะ แต่เขากินประจำ
ค่ะ
กินประจำเช่น
อ๋
หมายความว่าปวด
ถ้าใครกิน
อ
เป็น ปวดกิน
ชายปวดกินปวดกินอย่างเงี้ยค่ะ มีความเสี่ยง เช่นเราอาจจะอายุ
อ๋อ
ยี่สิบสามสิบ เป็นไมเกรน ปวดประจำเดือน เล่นกีฬาปวดขา
ครับครับ
เอ่อ น้ำหนักตัวเยอะก็ปวดอะไรเงี้ย กินประจำเลย ทุกอาทิตย์ไม่หยุดติดต่อกัน
โอ
อืม
เป็น สองสาม
้
ปีอย่างเงี้ย
อา
วายแน่
นุ่นเชื่อว่าเวลายาแก้ปวดอะ ถ้าเกิดว่าคนเป็นโรคแล้วก็มีคุณหมอประจำตัว คุณหมอเขาก็คงจ่ายยามาให้ปริมาณที่ร่างกายมันรับได้ แต่ประเด็นมันอยู่ที่ว่าเราไปซื้อยาแก้ปวดกินเอง
ด้วย
อืม
แบบนั้นใช่ไหมคะ อันนี้จะเป็นปัจจัยเสี่ยงที่มาก
ด้วย คือเขาก็คือกินประจำเนาะ ขนาดยาไม่ได้เกิน
อ๋อ
บางทีคุณหมออาจจะจ่ายแค่ห้าวันสิบวัน
ครับ
ค่ะ
แต่เขากิน กินตลอดอะ
เออ
อืม
จริงๆเขาให้กินแค่สิบวัน แล้วไม่ต้องกินอีกเลย
ค่ะ
อา
อ่า แต่เขากิน สิบวันเว้นอาทิตย์หนึ่งสิบวัน สิบวัน สิบวันอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
อาจารย์ยาคือในต่างจังหวัดเนี่ย มันมีอันหนึ่งที่ไปซื้อหาได้ง่ายมาก เขาบอกว่าเนี่ยยาชุด ยาชุดกับยาแก้ปวดเหมือนกันไหมคะ
เอ่อยาชุดห้ามกินผิดกฎหมายที่เขาขายกันคือผิดกฎหมาย
อืม
ไม่มีไม่มีชื่อยาไม่มีทะเบียนเนาะไม่รู้ว่าเป็นยาอะไร แล้วก็กินมียาแก้ปวดหลายตัวร่วมกันนะคะยิ่งกินเยอะยิ่งไตวาย
ครับ อืม
ส่วนยาแก้ปวดที่พูดเมื่อกี้คือกินเม็ดเดียวเนาะเช่นยาไอบูโพรเฟนเม็ดสีชมพูกลมๆคน
ค่ะ อือฮึ
ครับ
ชอบกินตัวนี้ปลอดภัยที่สุดในบรรดาตัวทุกตัวนะตัวอื่นก็คือจะมีผลต่อไตเยอะ
อืม
ตัวไหนที่กินวันละครั้ง ยิ่งมีผลต่อไตเยอะเพราะมันออกฤทธิ์นานพอมันออกฤทธิ์นานเลือดไปเลี้ยงที่ไตน้อย
อืม
แล้วถ้าเราดื่มน้ำไม่พอ
อืม อืม
ไตก็จะวายง่ายนะคะ เพราะฉะนั้นยาชุดห้ามใช้ไม่ว่าจะแก้
อ๋อ
แก้อะไรที่เป็นยาชุดห้ามใช้ค่ะเพราะมันจะมียาแก้ปวดหลายตัวและมียาสเตียรอยด์อีกยาสเตียรอยด์ทำให้ไตวาย
อ๋อ
โอ
เดี๋ยวนะสเตีย้ รอยด์อ่ะมันมีลักษณะแบบกินแล้วก็มีแบบที่ผสมในฉีดอะค่ะอันนี้มันมันมัน
อืม
ปกติเขาจะไม่ได้ไม่ได้หาซื้อได้ในฉีดส่วนมากจะกินเวลาเขาไปซื้อตามร้านชำ
ครับ
ร้านยาที่ไม่มีเภสัชที่ไม่ถูกกฎหมายหรือออนไลน์อะไรก็แล้วแต่พวกนี้จะไม่มีแบบฉีด
อืม อืม
แบบฉีดจะมีในคลินิกค่ะ
อืม ครับ
ค่ะ
คลินิกแพทย์อาจจะคลินิกพยาบาลที่ต้องระวังอันถ้าใครปวดอ่ะอย่าไปเรียกหาว่าขอฉีดยาแก้ปวดอันนั้นแหละ
ครับ อ๋อ
หรือบางคนเป็นไข้แล้วอยากจะฉีดยาให้หายพวกนั้นแหละเป็นเป็นยาแก้ปวดแก้อักเสบทั้งนั้นบางทีฉีดมีสเตียรอยด์ค่ะ
ครับ อ๋อ อา
มันก็จะหายเร็วอะไรเร็วแต่อันตราย
อืมอืม
แล้วถ้าอยู่ในฐานะที่เป็นเภสัชกรอย่างเงี้ยครับ อ่า สมมุติว่าคนมีอาการปวดขึ้นมาเนี่ย มันจะต้องระดับประมาณไหนที่เอาล่ะ กินยาเถอะ หรือว่าแบบนี้อย่าเพิ่งกิน ทนได้ทนเดี๋ยวหาย
เราเราดูที่ตัวเราใช่ถ้าเราทนไหวเราก็ยังไม่จำเป็นต้องกินแต่ถ้าเราเริ่มทนไม่ไหวเราก็เริ่มกินค่ะเริ่ม
ครับ
อืม
กินคือขึ้นอยู่กับเราปวดอะไรเนาะ
อืม ครับ
ถ้าเราปวดโดยหลักๆคือแนะนำพาราเซตามอลค่อนข้างปลอดภัยนะคะไม่ว่าจะปวดหัวปวดกล้ามเนื้อปวดขาอะไรเงี้ยพาราเซตามอลปลอดภัยนะคะสำหรับคนไข้
อ๋อ อืม
ค่ะ
ไตด้วยนะคะแต่ถ้าปวด
ครับ
เออ
กล้ามเนื้อปุ๊บเราใช้ยาใช้ภายนอกจะปลอดภัย
อ
ค่ะแต่ถ้าเรา
ืม
อืม
ปวดเยอะมากเช่นนอนก็ปวดตื่นมาอันนั้นเป็นเยอะแหละ
ครับ
ค่ะ
อ้อ
ก็ต้องก็ต้องกินยาแหละ
ค่ะ
ให้เราแบ่งระดับแบบนี้คนไทยมีปัญหากินยาแก้ปวดเกินอาการปวด
อ๋
อ๋
พอเขาชินกับ
อ
อ
การใช้ยาแก้ปวด เอ็นเซด ไอบูโพรเฟนอย่างเงี้ย
อืม
เขาก็จะนึกแต่ว่าถ้าเขาปวดเขาต้องกินตัวนี้ถ้าเขาไม่กินตัวนี้เขาไม่หายแต่จริงๆคือกินเกินอาการปวดของเขา
กินเกินไปแล้ว
ใช่ปกติเราจะต้องเป็น
อ๋อ
step ก็คือหนึ่งเริ่มจากพาราเซตามอลก่อน
อืม
นะซึ่งได้ผลดีนะคะได้ผลดีแต่เราไม่เคยเริ่มจากพาราไงเราก็กลัวว่าพารามันไม่ได้ผลเพราะเรา
ครับ <chuckles>
เราพร่ำเพรื่อกับพาราจนเราคิดว่าเฮ้ยมันไม่ค่อยมีฤทธิ์
เออ
แต่จริงๆไม่ใช่มันมีฤทธิ์ดีมากใช่ดีมาก
มันโอเค แต่มันก็จะต้องจำกัดด้วยเหมือนกัน
ค่ะ
พ การทานพารา
มันก็จะมีขนาดที่เขาแนะนำค่ะ
อา อืม แต่ทีนี้พอไปถึงอาหารเสริม อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่คนที่รักสุขภาพมักจะหาองค์ประกอบอื่นๆมาเสริมร่างกายของเราให้มันมีความแข็งแรง เพราะมันมีการตลาดอย่างที่เราได้ยินบ่อยมากก็คือว่าการที่เรากินสามมื้อในอาหารปกติเนี่ยเราได้รับวิตามินนั่นได้รับสารตัวนี้ธาตุนั้นธาตุนี้ไม่เพียงพอในการดำรงชีวิตต่อหนึ่งวันหรอก เพราะฉะนั้นมันจำเป็นจะต้องมีผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเหล่านี้มาเพื่อที่จะให้มันมีปริมาณเพียงพอ เอาเบื้องต้นก่อน อันนี้เป็นความเข้าใจที่ถูกต้องไหมครับ
ไม่ถูกจริงๆคนขายเขาต้องพูดแบบนี้เขาจะได้ขายของได้
อืม
อ๋อ
แต่จริงๆคือถ้าเรากินอาหารให้ครบหมู่นะคะตามตามที่เราเรียนมาประถมมัธยมกินครบส่วนผักผลไม้ให้ครบ
ครับ อืม
เพียงพอแน่นอนค่ะมัน
อืม
อ๋อ
เป็นเทคนิคการขายของเขาที่เราไปหลงกลไง
อ๋อเหรอครับ
ว่าเราจะกินไม่พอกินพอแน่นอนค่ะ
อา
ถ้าเราฟันดีกินได้ปกติกินอาหารอร่อยอะไรเงี้ยยังไงก็พอค่ะแต่ให้ครบห้าหมู่ให้ครบ
อา
โอ้ชีวิตเราเร่งรีบอะค่ะเราก็เลยรู้สึกว่ามันไม่พอเลยอะ
มันพอต่อให้เร่งรีบเรา
มันพอ
<laughs>
ก็พอ
หรือว่าบางคนอาจจะเป็นอย่างงี้ มันพอ แต่อย่างเช่นเอาฉันอยากหล่ออยากสวยอยากขาวกว่าอยากอะไรก็ตามที่มันมากกว่าความพอดีอ่ะให้มันดูเดินมาแล้วออร่าจัดก็เลยเสริมเข้าไป
อ่า
เอาอย่างง่ายก่อนถ้าอยากออร่าจัดก็ต้องนอนให้เพียงพอก่อนเนาะ
อ่า
นอนให้เพียงพอนี่ต้องกี่ชั่วโมงนะคะ
นอนให้เพียงพออย่างน้อยก็หกเจ็ดชั่วโมงแต่ถ้าถ้าวัยยี่สิบอายุยี่สิบสามสิบนะเจ็ดแปดชั่วโมงได้เลยเพราะแต่พออายุเยอะขึ้นนอนน้อยลงเนาะอย่างน้อยต้องให้เกินหกชั่วโมงไว้
ค่ะ อืม
นะคะแล้วก็ก่อนเที่ยงคืนจะดีที่สุด
โอ
นะคะห้น้า
อืม
ย
ก็จะเด็กใสไม่ต้องกินอะไรเยอะ
อาจารย์ฮะแต่เมื่อสักครู่พอ
กินผักผลไม้ก็ใสสวยแล้ว
พออาจารย์บอกว่าต้องนอนให้เพียงพอ หกเจ็ด ชั่วโมงเนี่ยน้องนุ่นปิดหน้าแปลว่าน้องนุ่นอาจจะนอนไม่พอแต่ทำไมน้องนุ่นยังสวยต้องกินวิตามินแน่เลย
<laughs> แต่งหน้าไงคะขนตา
ข้อที่หนึ่ง
อ๋อ
ปลอม <laughs> อืม
แต่งหน้าหนึ่งนอนให้พอดื่มน้ำให้พอพอดื่มน้ำปุ๊บผิวหนังมันก็จะชุ่มชื้น
อ่า ดื่มน้ำให้พออืม ครับ
ค่ะ
นะคะแล้วก็ทานผักผลไม้ให้เพียงพอนะ
อื
อืม
คะเพราะเราขับถ่ายปกติผิวเราจะดีถ้าใคร
ม
ค่ะ
ที่ท้องผูกผิวก็จะไม่ค่อยดี
อืม
อ่าเพราะว่ามีของเสียสะสมไม่ได้ขับถ่ายปกตินะคะ
ถ้าทำพฤติกรรมให้มันสมดุลน่ะและเป็นไปตามวัฏจักรของชีวิตที่ควรจะเป็นนะคะ สิ่งเหล่านี้มันไม่ต้องเอามาเติมอะไรเพิ่มแล้วอะเพราะว่ามันจะกลายเป็นเกินแต่
ใช่ ใช่ค่ะเพราะมัน
เออ
คราวเนี้ย
ไม่จำเป็นเพราะเขาถึงเรียกว่าอาหารเสริม
ค่ะ
อ๋
เออ
อ่าไม่ใช่อาหารหลักมันเป็นอาหารเสริมเสริมสำหรับคนที่เขามีปัญหาเช่นอาจจะย่อยอาหารไม่ดีดูดซึมได้น้อยอะไรพวกพวก
อ อ่า ครับ อ๋อ
ค่ะ
นี้จะย่อยง่ายดูดซึมง่ายอะไรอย่างเงี้ย
อาหารเสริมรวมไปถึงวิตามินต่างๆด้วยค่ะ
ค่ะ
มันโฟกัสเป็นตัวๆไปหรือว่าจริงๆแล้วทั้งหมดแหละ
ทั้งหมดแหละ
อืม
โดยหลักการเราคิดโดยหลักการก็คือภาพรวมแหละทั้งวิตามินทั้งอาหารเสริมทั้งสารสกัด
อ่าอ่าอ่า
จากสมุนไพรทั้งอะไรมันก็คืออาหารน่ะ
อ่ะ สาวๆ
สารอาหารอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ สาวๆ หนุ่มๆ เอง อาหารเสริมที่เราจะมักคุ้นกันแล้วก็กินเพื่อให้มันสวยหล่อขึ้น ดูสุขภาพดีขึ้น คอลลาเจน กลูต้า วิตามินซี อันนี้มีผลไหมคะที่จะนำไปสู่ภาวะความเสี่ยงของการเป็นโรคไต
มีผลแน่นอนวิตามินซีเขาก็จะอัดเมกะโดสวิตามินซี สองพัน มิลลิกรัมต่อวัน
อ่า
เบื้องต้นกินน้ำไม่พอชอบกินแต่กาแฟเนาะวันนึงกินแต่กาแฟไม่ค่อยดื่มน้ำเปล่าน้ำสะอาดอย่างเงี้ย
อือฮึ ครับ
ค่ะ
อาจเสี่ยงเป็นนิ่วและอันดับหนึ่ง
อ่าครับ
คอลลาเจนก็เหมือนกันคอลลาเจนสลายตัวก็เป็นนิ่วนะคะหนึ่งช้อนเขาจะสิบกรัมต่อวัน
เออ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันถ้าคนคนไข้ที่ไตเริ่มไม่ดีเราให้กินแค่สองกรัม
โอ
อืม
หนึ่งใน้ห้าส่วนของช้อน
โอ้โห
อืม
ไอไอสิบกรัมนี่คือคนปกตินะสุขภาพดีอันไอผลิตภัณฑ์พวกนี้ที่โฆษณาคือสำหรับคนปกติไม่ใช่คนไข้กลุ่มพิเศษกลุ่มพิเศษคือเด็กหญิงตั้งครรภ์หญิงให้นมบุตรผู้สูงอายุผู้
อ่า อืม
ค่ะ
ที่มีโรคประจำตัวผู้ที่ใช้ยาประจำพวกนี้เรา
ค่ะ
อืม
บอกไม่ได้ว่ามีใช้แล้วปลอดภัยไหมจะ
ค่ะ
ครับ
ต้องดูเป็นกรณีไป
อา
อันนั้นสำหรับประชาชนทั่วไป
อืม
อาจารย์แต่ว่าบางคนเขาบอกว่า อ้าว เขากินวิตามินหรือแม้กระทั่งอาหารเสริมอะ แต่เขาไม่ได้กินแบบทุกวันนี่นาเช่น
อืม
วันนี้กินแล้วก็เว้นไปแบบ สอง วัน อย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้
เอ่อ สาม เดือนแล้วหยุด
อันนี้โอเคค่ะอาทิตย์หนึ่งสองสามครั้งกินบ้างหยุดบ้างอะไรเงี้ยกินอาหารปกติบ้างเสริมนิดหน่อย
ได้อยู่ใช่ไหมคะ อืม
อืม
ค่ะ
อะอย่างนี้ปลอดภัยสำหรับคนที่ไม่มีโรคประจำตัวนะคะสำหรับ
ครับ
อืม
ไม่ใช่สำหรับผู้สูงอายุด้วย
ค่ะ
ค่ะเพราะผู้สูงอายุไตจะเสื่อมตามอายุอยู่แล้ว
อืม
ค่ะ
ค่ะผู้ป่วยโรคประจำตัวความดันเบาหวานอะไรแบบนี้ค่ะ
ครับๆอืม
ค่ะ
ก็จะต้องปรึกษาแพทย์หรือเภสัชกรก่อน
ครับ
ค่ะ
เออ
เพราะว่าอาจจะมีบางตัวที่มันไม่ได้แต่สำหรับประชาชนทั่วไปยี่สิบอายุยี่สิบ สามสิบ สี่สิบที่ไม่มีโรคอะไรกินบ้างหยุดบ้างก็จะปลอดภัยกว่าค่ะ
อืม ครับ หรือว่า
อืม
แล้วก็ปฏิบัติตัวให้ดีเนาะดื่มน้ำอะไรให้พอ
ผลิตภัณฑ์ เสริมอาหารบางตัวเนี่ย เขาก็จะมีโฆษณาเพิ่มเติมไปอีก นอกจากว่าเราจะกินต่อวันไม่เพียงพอแล้วต้องไปเสริมมาเนี่ย คือบางครั้งเขาก็จะโฆษณาว่า
อืม
เนื่องจากว่าสารสกัดต่าง ๆ เนี่ย มันเป็นสารสกัดจากธรรมชาติเอย ไม่ได้มีผลกระทบใด ๆ กับร่างกาย แล้วจริง ๆ แล้วเนี่ยมันมาอยู่ในรูปของเม็ดของแคปซูล อย่างเงี้ย ถึงแม้มันจะสกัดธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรก็ตามแต่เนี่ย มันมีอันตรายอะไรแอบแฝงที่เราจะต้องรู้ไหมครับ?
ค่ะค่ะที่ต้องระวังเลยก็คือกลุ่มสารสกัดนะคะถ้าธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือไม่สกัดกินเป็นผักเป็นผลไม้อันนั้นคือธรรมชาติอาสดนั่นน่ะเรียกว่าธรรมชาติ
สดๆครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เมื่อไหร่
ค่ะ
อืม
ที่สกัดไม่ใช่ธรรมชาติแล้ว
อ
นะคะเพราะมัน
อืม
ืม
มีสารตัวทำละลายสกัดสารสำคัญในพวกนั้นออกมานะคะไม่ใช่เบต้าแคโรทีนแอสตาแซนทีนอะไรพวกนั้นไอ้
ค่ะ
อ๋อ
พวกนั้นเป็นสารสำคัญ
ครับ
ค่ะ
สารสำคัญที่ต้องใช้สารตัวทำละลายสกัดซึ่งไอ้ข้อควรระวังตัวทำละลายเป็นสารเคมี
อา อา
สารเคมีมาสกัดซึ่งตัวทำละลายเนี่ยปกติมันก็จะมีพิษค่ะ
อืม อ
ต่อืไต
ม
เหรอครับอืม
นะคะค่ะบางทีเป็นสารก่อมะเร็งแต่ปกติคือเราจะคุมให้ปริมาณน้อยมากอยู่
อืม
อืม
ในระดับที่ปลอดภัยต่อหนึ่งขวดต่อหนึ่งขวดเพราะนั้นกินหนึ่งขวดกินระยะสั้นเพราะมีงานวิจัยส่วนใหญ่ที่บอกว่าปลอดภัยคือเออกินไม่เกินสามเดือนเกินสาม
ครับ อ๋อ
อืม
เดือนไม่มีงานวิจัยบอกว่าปลอดภัย
ค่ะ
และไม่มีงานวิจัยในเด็กในหญิงตั้งครรภ์หญิงให้นมบุตรผู้สูงอายุเนี่ยจะไม่มีงานวิจัยในคนไข้ไตคนไข้ตับไม่มีงานวิจัยเพราะ
อ๋อ
อ๋อ
ว่าวิจัยไม่ได้ผิดจริยธรรม
ค่ะ
เราจะบอกไม่ได้เลยว่ากลุ่มนี้ปลอดภัยไหมไม่มีข้อมูลด้านความปลอดภัย
อ๋อ เหรอครับ เอาอย่างงั้นแปลว่าเรามากินพวกเนี้ยแบบ
ใช่ค่ะ
โอ๊ย เดี๋ยวเราฉันจะกินตลอดชีวิตไปเลย อันนี้ไม่โอเคเลย
ไม่ไม่ได้ไม่โอเคเพราะว่าเขามีวิจัยเต็มที่คือแค่สามเดือน
อา
อืม
อ๋อ
นานๆอาจจะมีวิจัยหกเดือนแต่มีน้อยมาก
ค่ะ
ส่วนใหญ่มีวิจัยหนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนเท่านั้น
โอ้ แล้วอย่างงี้คอนเทนต์ในอินเทอร์เน็ตบางคนเนี่ยกินโชว์อะ
อืม
มาเลยแบบประมาณ ห้า เม็ด สิบ เม็ด
นั้นน่าน่ากลัวมากเพราะว่าเราเราเจอเนาะมีรายงานงานวิจัยอยู่แล้วเขาก็กินเป็นวิตามินนะคะเอ่ออาสารอาหารทุกตัวเนี่ยไม่ได้มีพิษต่อไตแต่
เออ
อืม
กินเยอะมากหลายยี่ห้อเนาะหลายกระปุกนะคะสี่ห้ากระปุกฟอกเลือดค่ะ
ครับ อืม อืม
โอ้โฮ
จากจากไอ้สมมุติฐานที่ตั้งสมมติฐานในฐานะที่เออเชี่ยวชาญดูแลด้านนี้เนาะ
ค่ะ
ครับ
ว่ามันน่าจะเกิดตัวสารตัวทำละลายอะแต่ละ
อืม
อืม
กระปุกมีน้อยแต่พอหลายๆกระปุกมารวมกันมันเยอะแล้วมันก็
ค่ะ
อืม
มีผลต่อไต
อ๋อ
แต่อาจารย์ทีนี้พอพูดเรื่องของสมุนไพรอะนะคะเราก็ได้ยินเขาโฆษณาว่าสมุนไพรตัวเนี้ยมันช่วยเกี่ยวกับภาวะโรคไตแบบได้โอ้โหมีประสิทธิภาพมากๆเลยมันใช่ไหมคะแล้วก็ไอ้สมุนไพรที่ว่า เช่นอะไรบ้างที่เขาไปเคลมว่ามันช่วยเรื่องของโรคไต
ส่วนมากที่เขาชอบโฆษณาคือชาสมุนไพร
ชาสมุนไพร
อืมไม่ว่าจะชาชื่อยี่ห้ออะไรก็ตามอะนะ
อืม ๆ ครับ
อ่าเขาโฆษณาแต่ถามว่ามันมันไม่ได้ช่วยหนึ่งมันมีฤทธิ์ขับปัสสาวะตอนแรกคนไข้กินอาจจะรู้สึกเฮ้ยปัสสาวะเยอะแสดงว่าไตดีไม่ใช่
อืม
อันนี้ก็จะเป็นอีกความเข้าใจผิดปัสสาวะถ้าเยอะเกินไปแล้วดื่มน้ำน้อยแล้วร่างกายขาดน้ำไตวายนะคะอันนั้น
ค่ะ เออ
ชาสมุนไพรห้ามดื่มแทนน้ำ
อืมใช่
โอ้ น้ำเปล่านี่ดีที่สุดนะฟังๆเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
ใช่ๆ
<laughs> ค่ะ
ถ้าถ้าดื่มแทนน้ำปุ๊บมันขับปัสสาวะเยอะ
เออ
อา
ดื่มน้ำไม่พอไตวาย
อ๋อ
นะคะอ่ามันมันไม่ได้ช่วยชะลอไตเสื่อมไม่มี
อ๋อ
ค่ะ
เออ ๆ
โปรตีน
โปรตีนถ้ากินเยอะเกินไปก็เพิ่มความเสี่ยงเป็นนิ่วโดยเฉพาะในคนที่ออกกำลังกายเล่นกล้ามอะไรพวกเนี้ยก็มีรายงานเยอะในต่างประเทศในไทยน่าจะมีคนเป็นแต่ไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรเขาไม่รู้เพราะว่าเขาไม่ตรวจร่างกายประจำปีและอายุยี่สิบสามสิบเขาไม่รู้เลยมาอีก
อืม ครับ เออ
ค่ะ
ทีนึงคืออาจจะไตวายไปแล้วอย่างเงี้ย
อ้าว แต่ อ่า อย่างเนี้ยนุ่นเล่น
เพราะเขาเขาเขาแข็งแรงอะเขาไม่ได้แบบได้ตรวจไตมันไม่มีค่าการทำไตไม่ได้ตรวจถูกไหมอาการก็ไม่เห็นไงแต่ค่าการทำ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ไตมันลดลงไปแล้วแต่ไม่รู้ตัว
อ๋อ
ค่ะ
อ่า
ครับๆเออ
โอ้ อย่างงี้เป็นหรือยังก็ไม่รู้ อ่ะอย่างนุ่นนุ่นเล่นเวท
ๆ
แล้วนุ่นก็ได้ยินมาเสมอว่า
อา
เนี่ย เวลาที่เราไปออกกำลังกายอ่ะ มันจะสูญเสียกล้ามเนื้อนะ
อืม ๆ
เพราะฉะนั้นเวลาที่ก่อนออกหรือหลังออกกำลังกาย คุณควรที่จะต้องเติมโปรตีนเข้าไป เพื่อให้มันช่วยซ่อมแซม
อืม
แล้ว body เราจะได้สวยอ่า
ไปเสริมบอดีอืม
โปรโปรตีนอ่ะใช่ที่เราต้องกินก็คือไม่ให้เกินสองกรัมต่อน้ำหนักตัวต่อวันสำหรับคนไข้ที่ออกกำลังคนออกกำลังกายนะคะ
มันใช่ไหมคะ
ครั
แต่
ค่ะ
บ ๆ
คนทั่วไปประชาชนทั่วไป หนึ่งจุดห้า กรัมต่อน้ำหนักตัวต่อวันแต่คนไข้ไตเนี่ยคนไข้ไตมันมี
อ๋อ ก็
อืม
หลายระยะเนาะบาง
อา
ค่ะ
ระยะต้องจำกัด
โอ
เออบางระยะ
้
ได้แต่ว่าได้อาจจะแค่หนึ่งกรัมต่อน้ำหนักตัวต่อวันไม่เท่ากัน
อืม
หมายความว่าโปรตีนเนี่ยกินได้ แต่คุณต้องรู้ว่าด้วยน้ำหนักตัว ด้วยภาวะของคุณปกติ หรือมีโรคประจำตัว คุณต้องดูว่าความสมดุลของคุณมันอยู่ตรงไหน แต่ไม่ใช่ว่าไปเทียบเคียงกับคนอื่นๆ หลักการนี้ใช้ไม่ได้
ไม่ได้
กินได้แต่ต้องปริมาณที่พอเหมาะและพอดีไม่ใช่
ใช่ ใช่
อืม
กินแบบโดป
ใช่
อ
อ
ใช่ต้องกินในปื
า
ม
ริมาณที่พอดีค่ะ
ครับ เพราะฉะนั้นคนออกกำลังกายก็จำเป็นจะต้องรู้ข้อมูลนี้ด้วยว่า
ค่ะ
ใช่
คุณน้ำหนักตัวเท่าไร แล้วคุณจะใส่โปรตีนเข้าไปในร่างกายของเราในปริมาณต่อวัน
ค่ะ ค่ะ
อยู่ที่แค่ไหน
อ่
ใช่ค่ะ
มันถึงจะแบบโอเค
า
อะ รูปร่างสวยงามสมดุล ใ
ค่ะ
ค่ะ
นขณะเดียวกันไม่เสี่ยงกับการที่จะต้องเป็นโรคไตเกิดขึ้นในอนาคตด้วย
ค่ะ
ใน part ของการออกกำลังกายนอกเหนือจากตัวโปรตีนค่ะคุณผู้ชม
เออ อืม
เขาบอกว่า อ้าว ถ้าเราก่อนออกกำลังกาย เราเติมกาแฟ
อา
หรือหลังออกกำลังกายไปเติมกาแฟ มันจะช่วยทำให้ประสิทธิภาพของการใช้ชีวิตในไลฟ์สไตล์ในวันนั้นๆมันดี มันช่วยเรื่องของสุขภาพ ความเข้าใจที่ถูกต้องมันต้องเป็นยังไงคะ
คือจริงๆมันมีคาเฟอีนเนาะเขาจะทำให้ออกกำลังกายโทนอะไรอย่างเงี้ยเราตื่นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเรากินก่อนออกกำลังกายปุ๊บมันหนึ่งมันมีฤทธิ์ขับปัสสาวะ
อาใช่ ครับ
นะคะแล้วมันก็ทำให้หัวใจเต้นเร็วความดันขึ้น
ใช่ๆ
แล้วเวลาเราออกกำลังกายก็หัวใจเต้นเร็วความดันขึ้นเหมือนกันมันก็จะเสี่ยงเลย
อ๋อโรคหัวใจ
เสี่ยงต่อโรคหัวใจถูกไหมถ้าเรากินเยอะเกินไอไอตัวคาเฟอีน
เสี่ยงหัวใจวายชเออ
อ่าคาเฟอีนนะคะไม่ให้เกินสองร้อยมิลลิกรัม
ครับ
อืม
ต่อวันอันนี้ก็จะได้ประโยชน์ก็จะได้ประโยชน์
ค่ะ อา อ้าว แล้วถ้าเรา เดี๋ยวนี้เขาฮิตเนาะ เมนูกาแฟ แล้วเอาไปผสมกับตระกูลของสมุนไพร อย่างเงี้ยค่ะ มันช่วยเบรกกันไหมคะ
อืม
หรือมันจะช่วยทำให้ เอ่อ ดีต่อสุขภาพ
คือยิ่งไม่ไม่อยากแนะนำเลยนะคะสมุนไพรที่ผสมกับกาแฟหรือชาเพราะว่าคนก็จะคิดว่ามันเป็นอาหารปลอดภัยเพราะว่าสมุนไพรบางตัวมีผลต่อหัวใจค่ะ
ครับ
ทำให้หัวใจเต้นเร็วทำให้ความดันเพิ่มความดันลดอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
ไปประกอบกับไอ้กาแฟไอ้คาเฟอีนตรงนั้นด้วยอะค่ะ
ค่ะ
อันฤทธิ์มันก็จะยิ่งเยอะอันถ้ากินเราจะดีก็คือกินแต่กาแฟอย่างเดียวนะคะหรือชาอย่างเดียวไม่ต้องผสมสมุนไพรอะไร
ค่ะ กาแฟดำ
นะคะ กาแฟดำยิ่งดีเข้าไปใหญ่เพราะมันไม่มีไขมันไม่มีอะไร
อ๋อ ไอ้พวกที่มา
ค่ะ
ยี่สิบ ใน หนึ่ง ที่ใส่สมุนไพร หรือว่าอะไรเข้าไป
ไอ้พวก three in one บวกอะไรพวกนั้นอะ
อา
ค่ะ
หวานมัน
อา
น้ำตาลก็มาเบาหวานมา
แล้ว ย แล้วถ้าเกิด
แล้วก็ไขมันก็มา
โอ้ใช่ กาแฟดำ
อืม
กาแฟดำที่บอก
ดีกว่าดีกว่า
อ่าสมมุติว่าแก้วหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
เอ่อ โดยเขาเรียกว่าอะไรอะ โดสปกติของกาแฟอะ อ่า ไม่ต้องไปเพิ่มปริมาณช็อต อะไรอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยกี่วัน เอ่อ กี่แก้วต่อวันได้ไอ้สองร้อยเนี่ยครับ
วันหนึ่งไม่เกินสามแก้ว
ไม่เกิน สาม แก้ว
ต่อวันเอากะ
เดี๋ยวๆ
อืม
ๆ ๆแก้วของแต่ละคนไม่เท่า
ง่ายๆกะง่ายๆ ไม่เท่ากัน
ไม่ สสมมุติว่าแก้ว
กัน
ไม่เท่ากัน
แบบร้านปกติ สิบหกออนซ์
เอาไม่ใช่เข้มข้นนะ
อา
อ่าแต่ถ้าท่านใดมีความรู้ก็ไปคำนวณเอง
อืม อา
นะคำนวณเอง
<laughs> ค่ะค่ะ
โอเค
อันนี้เอาคร่าวๆเพราะไม่งั้นเดี๋ยวจะงงกัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ค่ะ
มันมันมีรายละเอียดของมัน
ยากเลยช ใช่
อืม
ใช่
เอ่อ ตระกูลน้ำกระท่อม ใบกระท่อมคะ
ไม่แนะนำให้ใช้เลยนะคะภาคใต้เราเจอประสบปัญหาเยอะเลยนะคะคนไข้ไตวายอายุน้อยจากกระท่อมนะมันมันเป็นแบบไม่ย่อยอะค่ะแล้วมันก็ไปอุดตันนะคะแล้วก็ไตวายไตอักเสบจากกระท่อมเจอเยอะมากเยอะขึ้น
อืม ค่ะ อืม
อย่างเห็นได้ชัดนะคะไม่แนะนำ
อ๋อ
อืม
ไม่แนะนำบางคนเข้าใจผิดคิดว่ากินแล้วลดน้ำตาลได้ไม่จริง
อืม ๆ
ไม่จริงนะคะถ้าเขาจะกินเขาจะตำรับยาแผนไทยไม่ใช่กินแต่น้ำกระท่อมอันนี้คือเสพติดอย่างเดียว
ครับ
อ
นะคะไม่แนะ
อืม
ืม
นำสำหรับคนที่จะกินออกกำลังให้มีแรงทำงานเนาะ
ครับ
วันหนึ่งไม่เกินสามใบให้เคี้ยวห้ามต้ม
ให้เคี้ยว อา
ห้ามต้มต้มต้มคือเสพติดอย่างเดียวเลย
ห้ามต้ม โอ
นะคะแล้วก็ต้
้
อ๋อ
มเข้มข้นอย่างเงี้ยเสพติดอันตรายไตวาย
อา แล้วเคี้ยวด้วยใบสด ๆอย่างงี้
เคี้ยวมันได้น้อยไง
อ๋อ
อ่ามันมันก็เคี้ยวแล้วก็คายเพราะว่าใบพวกนี้มันไม่ย่อย
อื
เคี้ยวแล้วก็
เออ
ม
คายไม่เกินสามใบนี้ก็จะสำหรับคนคนทั่วไปนะไม่ใช่ผู้ป่วยมีโรคประจำตัวอะไร
อืม
ผู้สูงอายุอะไรอย่างเงี้ยไม่แนะนำนะคะ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
โอ้ อันเนี้ยมันก็เหมือนกันน่ะ เหมือนกับอย่างสมมุติว่า เอ่อ มีการสกัด เช่น สกัดแบบมะรุมแล้วกินเป็นแคปซูล
อืม เออ
เขาบอกว่าโดสมันจะสูงมากเลยค่ะ
เออ อ๋
แต่ว่าถ้าเกิดว่า
ใช่
อ
เรากินมะรุมเอาไปใส่ในแกงส้มอะ ยังไงเราก็กินได้ในปริมาณที่พอด
ปริมาณหนึ่ง
นั่นแหละ
ี
ใช่อันเนี้ยใช่ใช่เลยค่ะ
อ๋อ
อื
ใช่เลยค่ะ
ม ๆ ๆ
ค่ะ
เออ
ว่าสารสกัดยิ่งเข้มข้นยิ่งอันตราย
ค่ะ
อืม
โดยหลักทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันก็เกิดจากพฤติกรรม แต่ถ้าเกิดว่าเราจะจับหลักให้ได้อะ
อืม
คำนี้คือคำที่สำคัญคือ สมดุล
ใช่ค่ะ
สมดุลในการใช้ชีวิต สมดุลในการกินสมดุลในเรื่องของการออกกำลังกาย
ใช่
เพราะออกกำลังกายมากไปก็ไม่ดีอีก อะไรที่น้อยไปก็ไม่ดี มากเกินไปก็ไม่ได้
ใช่ค่ะ
อันนี้ใช่เลย
ใช่ค่ะคือเราต้องรู้ว่าเท่าไหร่ที่จะพอดีแล้ว
<chuckles> ค่ะ
อืม
เราก็จะได้ประโยชน์และปลอดภัย
อ
อ๋อ แต่เหมือืนผมเคยได้ยินว่าคนที่เขาก็พยายามที่จะใช้ชีวิตแบบสมดุลดูแลร่างกายทุกสิ่งทุกอย่างไม่ได้ทานอาหารเสริมอะไรมากเกินไปแต่สุดท้ายแล้วยังเหมือนเคยได้ยินว่าก็สุดท้ายมาเป็นโรคไตไม่รู้ว่ามันมีอะไรแอบแฝงอะฮะที่
ม
ไม่รู้จากอากาศด้วยนะ พี เอ็ม สองจุดห้า
อืม
อ๋อ
อ๋อโอ้
<laughs> มีผลนะคะมีมีรายงานค่ะ
เหรอฮะ อุ๊ยมันมันมันเกี่ยวข้องยังไงกันครับ
ค่ะมันก็ทำให้เป็นโรคไตอีกประเภทหนึ่งได้ค่ะไตอักเสบ
โอ
โอ้โห มันมีรายละเอียดที่เป็นเชิงซ้อนเยอะเหมือนกันเนาะ
้
เพราะบางทีอะเราบอกว่าเรา
เออ
สูบบุหรี่สูบบุหรี่ก็ใช่ดื่ม
ดูแล
เออ
แอลกอฮอล์ก็ก็มีผล
ยาเสพติดอะไรที่
น้ำหนักตัวเยอะอ่ายาเสพติดโหลดเยอะๆอะค่ะเขาจะ
อา
ค่ะ
เสพโอ้กินทุกอย่างอะวายเสียชีวิต
อ่า เดี๋ยวนะคะ ดื่มแอลกอฮอล์ แล้วถ้าบอกว่าเลี่ยงมาหน่อย
ลด
ไวน์ ไวน์ ไวน์
เรา
ดื่มไวน์
คือเราทานได้แต่เราต้องรู้ปริมาณที่เหมาะสมเท่านั้นเอง
อ๋
อ
อ่าอย่างอย่าง
อ
ืม
ที่ คุณนุ่นพูดอะนะ
ค่ะ
ว่าว่าเท่าไหร่ที่จะเหมาะสมเพราะฉะนั้นถ้าเรากินเหมาะสมมันจะได้ประโยชน์และปลอดภัย
เออ
อืม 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 บางครั้งเราดูแลสุขภาพและเราคิดว่าแบบนี้คือ
เออ
healthy และโอ้โห ทำไมคนที่ดูแลสุขภาพได้ดีขนาดนี้ body firm เอยอะไรเอยถึงเป็นโรคภัยไข้เจ็บหนึ่งในนั้นอาจจะมีภาวะของการเป็นโรคไตก็ได้ เพราะถ้าฟังอาจารย์ดีๆเนี่ยนะคะ จะเห็นได้ว่าแต่ละเรื่องอะค่ะ มันมีรายละเอียดที่ทับซ้อนกันอยู่ บางครั้งพฤติกรรมของเราเราให้คุณค่าหรือให้ความสำคัญในด้านหนึ่ง แต่เราไปละเลยอีกด้านหนึ่ง
อืม
มันก็ประจวบเหมาะที่นำไปสู่โรคภัยไข้เจ็บได้ ดังนั้นต้องเน้นย้ำตรงนี้เนี่ยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของภาวะโรคไต มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้กับทุกคน ทุกเพศ และทุกวัย ไม่จำเป็นต้องสูงอายุถึงจะเป็นโรคนี้ได้นะคะ แต่อายุอื่นๆไล่ลงมาก็เป็นได้เช่นเดียวกัน